ชิสวิปย้อนกลับไปสมัยที่หัวยังเกรียนใส่กางเกงที่ขาสั้นเขาเรียกเราว่านักเรียนมีความคิดที่ตั้งมันว่าเราต้องภาคต้องเพียรมีคุณครูอีกหลายท่านให้แสงสว่างดังเทียนพอไปเจอจริงๆมันก็ไม่เหมือนที่คิดมันฝืนชีวิตมองไปทุกชิดไม่เห็นมีแสงสว่างอยากจะรู้ให้จนกระจ่างแต่สมองคนเรามันต่างเลยมีแผลที่เป็นรอยด่างในใจ กูเหมือนใอ้โง่ให้คนหาตั้งกี่ครั้งที่ทนมาคิ้วขมวดอยู่บนตาเจ็บซ้ำๆไปจนชาเพียง <can 't> <happy> แค่กูนั้นทำไม่ได้กับโจทย์ที่บนกระดานดำแต่ถ้าทุกคนจะหลกันหมดค,คุณครูคงไม่มีงานทำก <can 't> <happy> ัวเง <can 't> <happy> ินไปโรงพยาบาลยังยมมีหมอมารักษา <can 't> <happy> ไปขออาหารในโรงทานคนที่ให้ยังขะขาแล้วนี่ไอ้ที่กูเป็นก็ไม่ได้ผิดอะไรนักหนาในครูก็ไม่เคยใจเย็นชอบแ,แปลงร่างเป็นยักษ์สาไม่ต้องสงสัยว่าเพราะอะไรทำไมกูเกลียดครู ันหามาแต่คำถ่อยกูต้องกัดสันทั้งที่มืออยากจะกำต่อยสร้าดแต่เรื่องแย่จะไปสมองถึงไม่กำหน่อยกูเรีนยนไม่เก่งแม่งก็โดนด่ากูตอไม่ได้แม่งก็โดนด่ากดดาูยกมือถามแม่งก็ยังโดนด่า อะไรบ้างที่เขามีกินกันทุกอาทิตย์มันเป็นเ,นเนพราะเงินจากใครจา้างกูยกมือถามวิชาคณิตทำไมต้องโดนอะไรกว้างหรือครูบางคนไม่มีหัวคิดและปราศจากความใจกว้างคงไม่แปลกท่านเด็กมันไม่มีความมั่นใจเพราะเพียงแค่ผิดเล็กๆน,น้อยๆคุณครูก็คอยลั่นไกเหมือนานาคนของเด็กนักเรียนจะสั้นไปไม่ต้องมาถามว่าใครผิดเพราะคนผิดคือท่านไง,ไงเด็กมันถูกมองเหมือนว่าเป็นกระสอบสาย ว่าจะดา่าแบบหยาบคายบางคนเรียนไม่เก่งก็ชอบบรจารให้อับอายว่ามึงเป็นคนดีดีไม่ชอบทำไมสมองมันกับวายไม่ต้องสงสัยว่าเพราะอะไรทำไม้กูเกลียดกูอยู่ในห้องเรียนก็หาเรื่องเอาแต่เหลียดกูชอบมาเปรียบเทียบคนเก่งเอามาเปรียบกูให้กูอับอายคล้ายว่าหัวกูโดนเสียดชูไม่ต้องสงสัยที่เพลงอยากกูนั้นทำบ่อยตอนที่ด่ากูก็สรรหามาแต่คำถ่อยกูต้องกัดฟันท,ทั้งที่มืออยากจะ